เดี๋ยวจะไปขึ้นห้างนี้พี่น้อง เมื่อกี้หาทางเข้าบ่เจอ น่าจะขึ้นนี่ล่ะ นะน้องทูนว่า โอ้ สิวขึ้น
การอนามัยในทางหลวงมีมากกว่าความ เพราะมีมัลตินิวเทรียนต์สารอาหารหลากหลาย
นี่มาฮอดแล้ว เดี๋ยวน้องทูนจะขึ้นตึกนี่ ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปหากิน หากินหยังพี่น้อง หากินของกินเนาะ เผื่อมีหยังกิน เดี๋ยวน้องทูน โอ้โห จะขึ้นจะไปชั้นโรงอาหารเนาะ เผื่อมีของกิน เบิ่งเกิบก่อนพี่น้อง เกิบพี่น้องเอ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย น้องทูนอยากได้เกิบเนี่ย คู่ละพันพี่น้อง
มาที่
บ่จับดอก เบิ่งซื่อๆ เนาะ มีแบรนด์หยังแน่เยอะแยะเนาะ ให้เราก็บ่ฮู้ซะด้วย ว้าว เกิบพี่น้อง เกิบราคาก็อยู่ที่ 3,000 เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น เห็นบ่ สวย สวย สวยจริงๆ นี่บันไดเลื่อนนี่ยาวที่สุดในกรุงเทพฯ พี่น้อง นี่ในอโศกนี่ล่ะ เบิ่งความยาวของบันได เดี๋ยวน้องทูนจะไปชั้น 5 เนาะ ไปหาหยังกินก่อน ชั้นล่างเขาขายเกิบพี่น้อง โอ้ รองเท้าแบรนด์ทั้งนั้น โอ้ ระดับ 4-5,000 ได้ก็มาซื้อได้เด้อ ขึ้นอีก มีชั้น 4 เนาะ เบิ่งพี่น้อง ได้เบิ่งข้างล่างนะ ว่าเป็นจั่งใด ความสูง โอ้โห บ่อยากให้เว้า ชั้นนี้ก็มีของกินนะแต่น้องทุนบ่กินดอก แต่จะขึ้นไปชั้น 5ข้างล่าง โอ้โห สูงมากพี่น้อง ใครบ่เคยเห็นเนาะ มันตื่นตาตื่นใจมากๆเป็นห้างที่สูงมากๆเลย มาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปโซนอาหารกันเลย นี่จะเป็นรูปปั้นคนบ่นี่ โอ้โหรูปปั้นแบบใหญ่มาก ใหญ่มากๆชั้นนี้ล่ะ น้องภูมิเคยมากินอยู่ใช่ไหม แต่นี่มากินครั้งที่สอง หิวหิว หาอะไรกินกัน ตอนนี้จะต่อคิวเนาะเพื่อจะเอาบัตรไป ซื้อของกินนั่นเองพี่น้อง นี่เนาะเขาได้มาแล้วน้องคูณเอา ใส่ไป200เดี๋ยวถ้าเอาใส่บ่หมดเราก็จะมาคืนเขาเนาะ เดี๋ยวหายังกินก่อนพี่น้องบัดนี้ อยากกินยังก็หาเอา นะของกินมีเยอะแยะ พวกทุเรียนก็มี เพื่อจะได้กินพี่น้องเราก็ต้องมาต่อคิวเนาะ ต่อคิวกันก่อน นี่นะอาหารที่เขา ของหวานที่เขาจะเตรียมปั้นพี่น้องเขาเฮ็ดไว้ใส่ กล่องแบบนี้ ขายดีได้พี่น้องร้านนี้ สั่งน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็ ก๋วยจั๊บญวนค่ะ สูตรตำรับเด้อพี่น้อง สูตรต้นตำรับเนาะ มากินกัน เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกินนี้กันไปเลาะต่อ พี่น้องเห็นบ่ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ควันขึ้น คือเส้นข้าวเปียกเนาะ เดี๋ยวมากินน้ำกันก่อน เปรี้ยวๆ น้ำ25 บาท ก๋วยจั๊บญวน35 บาทนะคะมากินกันเลย จะกินหมดวะเนี่ย โอ้โหแซ่บแท้ ฮ้อนพี่น้อง กินเนื้อก่อนเด้อ แค่น้ำก๋วยจั๊บพี่น้องก็แซ่บ อันนี้ ฮ้อนกินบ่อย น้ำนี่จะออกแบบ เปรี้ยวๆ พี่น้องตอนนี้น้องทุนก็กินก๋วยจั๊บญวนแล้วแล้วน้องทุนก็ ซื้อมาฝากเอื้อยถุงนึง จะกลับละ มีลิฟต์ขึ้น มีเกมให้เล่นนำ เข้าเล่น เผ็ดอีหลีพี่น้องกินจนจืดปากชืดเลย เดี๋ยวน้องทุนจะขึ้นชั้นต่อไปเบิ่งนะว่ามีหยัง ขายเนี่ย เราก็บ่มีถุงเนาะ นี่เป็นรูปปั้นอันนี้เนาะ ชั้นสุดท้ายแล้วพี่น้อง ชั้นนี้เป็นชั้นโรงหนังบ่ชั้นโรงหนังเนาะ ชั้นบนสุด แต่ก็ยังบ่สุดดอกพี่น้องยังมีอีกเนาะนี่ชั้น นี่เขาวาง นี่ป๊อปคอร์นเนาะ ซื้อป๊อปคอร์นไปกิน ปัญหาพี่น้องคือซื้อป๊อปคอร์นแต่ว่าเขาบ่มีฝาให้เนาะ นี่โอ้โหตึก นี่นะ นี่เขาขึ้นจากสถานีรถไฟใต้ดิน เอาลงนี่ลงบันไดนี่ ลงบันไดดีย่างไปข้างหน้าก็จะเป็นสวนเบญจกิติเนาะพี่เนาะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนี้ นี่เนาะเลี้ยวนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟ เป็นสถานีรถไฟใต้ดินเนาะเขา ขายของอยู่ นี่เนาะ เดี๋ยวน้องทูนพามาเบิ่งตึกโอ้โห นี่เขารถก็ติดไฟแดงนะ เนี่ยไปตรงนี้ตรงนี้เนาะพี่น้อง ถนนอโศก รถติดมากนี่ไปนี่ ไปนี่ย่างไปย่างไปก็จะเจอ สวนเบญจกิติเนาะพี่น้อง ค่าวินก็ประมาณ 10 บาทแหละน้องทูนว่าจากตรงนี้ไปนะ โอ้โห สวยมาก ตึกแบบงามอีหลีได้พี่น้องเลย เป็นบันไดเลื่อนเนาะมันจะได้แบบบ่เมื่อย
วีโก้มี29 นาทีเซลฟี่กว้างขึ้น ออร่าอัปเกรดพิเศษกว่าเดิม ไม่ว่าจะเผยแสงไหนก็เอาอยู่วีโก้มี29 นาทีออร่าอัปเกรดพิเศษทุกความรู้สึก วีโก้มี29 นาทีเซลฟี่กว้างขึ้น ออร่าอัปเกรดพิเศษกว่าเดิม ไม่ว่าจะเผยแสงไหนก็เอาอยู่
คน
วีโก้มี
เต็มเลย เรามาซื้อตั๋วกันเนาะขึ้นไปพร้อมๆกัน ซื้อนำพนักงานจะง่ายกว่าเนาะเดี๋ยวมาซื้อตัวนี้ เอาของซื้อมานี่ก็ กว่าจะขึ้นมาได้ก็บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง บางทีก็เอาขึ้นบ่ได้เนาะ บางอย่างก็เอาขึ้นได้ เราก็ต้องระวัง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้อง น้องทูนก็สิขอปิดคลิปกันเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องทูนด้วยนะ บ๊ายบาย